สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว ในบรรยากาศหิมะตกนะคะ หิมะแรกของปี ตกหนักมากตกตั้งแต่เมื่อว่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานทั้งวันนะคะ แล้วก็วันนี้จนถึงวันนี้เห็นเขาบอกว่าสิบโมงเช้าเนี่ย หิมะจะหยุดตกนะคะ แล้วก็จะไม่มีหิมะละนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแดดออกแล้วก็จะเป็นเมฆนะคะเอาล่ะค่ะ วันนี้ป้าแก้วไปฟัง ฟังเอ่อคลิปนะคะ ของคุณคิมเบอร์รี่ พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอกนะคะ แล้วทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่า เฮ้ย มันลำบากชีวิตลำบาก ต้องกินอยู่แบบอดอดอยากอยากๆต้องกินแบบประหยัด ต้องอุ่นอาหารไว้กิน จะกินทิ้งกินขว้างไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งป้าแก้วเห็นด้วยนะ มันไม่ได้ลำบากขนาดนั้น แล้วถามว่าคุณภาพชีวิตอยู่เมืองนอกเนี่ย มันโอเคไหม เฮ้ย มันโอเคกว่าอยู่เมืองไทยนะเว้ย อยู่เมืองไทยอ่ะทำงานโคตรลำบากเลยลำบากทุกอย่างนะคะ อยู่เมืองนอก สบายขึ้น สบายขึ้นจริง ๆ นะ สบายขึ้นทุกอย่างนะคะ ใครก็ตามที่จะได้ผัวดีไม่ดีก็ช่าง ถามว่า คุณอยู่เมืองนอกคุณสบายไหม ถามใจตัวเองดีๆนะคะ สบายบอกได้เลย อย่างน้อยๆก็ไม่ลำบากเหมือนอยู่เมืองไทย เมืองไทยอะลองคุณอายุเยอะๆ ยกตัวอย่างเพื่อนป้าแก้วเอ่อแต่งงานมาหลายปีแล้วสามีตายนะคะ สามีเกิดตายเมื่อก่อนก็ช่วยกันทำมาหากินนะนะอ่าสามีตายปุ๊บเฮ้ยคุณข้าราชการมันก็ต้องมีหนี้มีสินใช่ไหมล่ะไอ้เงินที่ได้มา มันก็ต้องจ่ายหนี้จ่ายสินไปแล้วเหลือเท่าไหร่เหลือไม่เยอะไหนจะลูกอีกล่ะที่กำลังโตกำลังเรียนอยู่นะคะพอไปหางานทำทำอะไรอ่ะ มันทำไม่ได้นะคะไปรับจ้างวันละสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ย มันก็ต้องทนใช่ไหมคะแต่ถ้าถามว่าถ้าคุณมีโอกาสได้มาอยู่เมืองนอก มาทำงาน มันก็ลำบากเหมือนกันนะคะมาทำงานแต่ว่ามันได้เงินนะคะคุณมาภาษาไม่ได้ คุณก็ได้ไปเรียนฟรีนะ เรียนฟรี ค่ารักษาพยาบาลฟรี ไอ้ที่เขาบ่นๆกันว่าเฮ้ยจ่ายภาษีแพงอย่างงู้นอย่างนี้ เขาแค่บ่นนะคะ ถามจริงๆแล้ว ไอ้พวกบ่นๆเนี่ย กลับเมืองไทยไหม มันไม่กลับ อย่างป้าแก้วป้าแก้วก็บ่นนะคะ เรื่องภาษงภาษี ถามว่ามันโหดไหมมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายหรอกนะ ถ้าคุณทำเยอะคุณก็โดนหักเยอะ แล้วมันก็จะไปเป็นอะไรล่ะเขาเรียกสบายตอนเกษียณถ้าไม่ตายก่อนนะ <laughs> เนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของของคนที่อยู่ต่างประเทศ บางคนที่อยู่ต่างประเทศก็จะบอกโอ้ยชีวิตเมืองนอกลำบากเหลือเกินนะ แต่ก็ไม่กลับเมืองไทยสักทีเหมือนที่คุณคุณคิมเบอร์รี่บอกนะไม่กลับ กลับไปทำไมอ่ะ กลับไปอยู่เมืองไทยอ่ะทำอะไรอ่ะ นะลำบากลำบน อยู่เมืองนอกเนี่ย อย่างน้อยๆเรามีงานทำนะคะถึงผัวตายหรือเลิกกับผัว เราก็ยังทำมาหาเลี้ยงตัวเองได้นะคะไอ้บางคนนะคะ ตอนแรกๆผัวไม่รวย ผัวไม่ดีโอ้กูก็ทน ทนทนทนไปนะ พอได้ทำงานปีกกล้าขาแข็งขึ้น ก็หาเรื่องเลิกสินะ ถ้าบางคนผัวดีนะคะเขาก็ไม่ได้อยากเลิกกับผัวสักเท่าไหร่นะคะ ก็ช่วยกันทำมาหากินกันไปหิมะเริ่มตกแรงแล้วค่ะ ก็ทำมาหากินหาเลี้ยงกันไปนะคะ บางคน เฮ้ย บอกกันดีมันบ่รวยเว้ย ถิ่มถิ่มแม่มโลด หาผัวรวยๆหาผัวที่มัน support เฮาได้ ก็จะมีอีกหลากหลายนะคะ หลายคนก็บ่น เขาก็แค่บ่น บางคนบ่นแบบเอาจริงเอาจังนะเว้ยเฮ้ยแต่ว่าไม่ย้ายไปอยู่เมืองไทยสักทีนะคะ บางคนนะคะ อยากอยู่เมืองนอก แต่ผัวอยากไปอยู่เมืองไทย ก็ต้องตามใจผัว เพราะว่าผัวเป็นคนหาเงินเป็นคนออกเงินทุกอย่าง พอไปอยู่เมืองไทยแล้ว หลายคนก็จะบอกว่าเมื่อก่อนอยู่เมืองนอกจะมีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนคุยเยอะนะคะ คนนั้นก็เข้ามา คนนี้ก็เข้ามา แต่พอย้ายมาอยู่เมืองไทย หลายคนก็ อี้ หลายคนก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะคะ เขาบอกแบบนี้ เพราะอะไร เขาบอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้อยู่เมืองนอกไง คนก็เลยไม่ได้สนใจเรา ไม่ให้ความสำคัญกับเรา ในส่วนนี้ป้าแก้วอยากแนะนำว่าเฮ้ยไม่ต้องไปแคร์หรอก ใครจะสนใจเราหรือไม่สนใจเรา มันก็ไม่มีผลกับชีวิตของเราสักเท่าไหร่เนาะ มันไม่มีผลกับชีวิตของเราหรอก คนที่มีผลกับชีวิตของเราก็คือผัวเรา <coughs> นะคะ ที่มีเงินมีทองให้เรา ให้เราใช้ดูแลเรานะคะ ก็พูดไปเรื่อยๆนะคะป้าแก้วก็บ่นไปตามเรื่องดูนก ดูนก ชมนก นกก็ออกมา มาหาอาหารนะคะ เพราะว่าหิมะ หิมะมันตก คลุมหญ้าคลุมอะไรไปทุกอย่าง เขาก็จะไม่ค่อยหาอะไรกินไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็พูด พูดฆ่าเวลาให้มันครบเจ็ดนาทีนะคะ อันนี้ก็หกนาทีกว่าแล้ว สวยไหมคะหิมะ สวยไหมป้าแก้วไม่ออกไปข้างนอกค่ะ อยู่ อยู่ข้างใน อัน อันนี้เป็น เป็น เป็นห้องที่ต่อเติมมาสำหรับแขวนเสื้อกับวางรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปในบ้านนะคะ หนาว ห้อง ห้อง ห้องส่วนนี้ <laughs> มันก็ มันก็ยังหนาวอยู่นะคะอ่ะดูหิมะตกไปนะคะ ดูหิมะตกไปเรื่อยๆ เนี่ยป้าแก้วชอบมุมนี้ของบ้านมากเลย ของสวนป้าแก้วมากเลย เนี่ย ต้นไม้นะคะ มีต้นไม้ <coughs> ดีนะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยป้าแก้วไป ไปดูต้นไม้กับ กับสามีนะคะ กะว่าจะเอามาลง โชคดีที่ยังไม่เอามาลงนะคะ ไม่งั้นละโอ้ ดับแน่ค่ะ <laughs> เนี่ยว่าจะออกไปถ่าย ถ่ายรูปข้างนอกไม่เอาดีกว่านะคะ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจแล้ว วันนี้สามีชวนออกไปกิน fish and chips ในเมือง ดูสถานการณ์แล้วไม่อยากไป ไม่อยากไปไหนเลย อยู่บ้านดีกว่า พรุ่งนี้หยุดอีกวันหนึ่ง อาจจะไปพรุ่งนี้ก็ได้ แต่วันนี้ไม่อยากออกไปไหนค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่มาฟังป้าแก้วบ่นนะคะ บ๊ายบาย